สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่อง มื้อนี้ฟ้าพารวยกับสวัสดี เอฟ ซี เด้อค่ะ บ่ได้ลงคลิปมา มื้อสองมื้อแล้วเนาะค่ะ ทีนี้ก็เลยได้แนวทางจาก พี่สาวคนสนิทเด้อค่ะ เพิ่นลองเฮ็ดสูตรคำนวณมานี่ เพิ่นว่าเพิ่นถูกมา ห้างวดแล้วว่าซั่น เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นซื้อเองเพิ่นถูกมาห้างวดแล้วค่ะ พี่น้องคะเพิ่นก็เลย ไปพ้อเพิ่นนำทางเลยถามเพิ่นว่าโอ้ยเอื้อยได้บ่งวดนี้ถูกเลขอยู่บ่เพิ่นว่าถูกอยู่ได้มาแต่ไสก็เลยไปสอกัน ก็เลยได้เลขนำเพิ่นมาเนาะค่ะเป็นเลขคำนวณของเพิ่นตอนแรกเพิ่นก็ว่าสิเฮ็ดเอาซื้อเอาเองล่ะค่ะ เพิ่นถูกมาห้างวดแล้วก็เลยขอแนวทางนำเพิ่นเนาะค่ะ มาลงคลิปแหน่ว่าซั่น มาฝาก เอฟ ซี มาต้อน เอฟ ซี ให้แหน่แนวทาง ก็เลยไปขอนำเพิ่นมาเด้อค่ะ ไปขอแนวทางสูตรหวยคำนวณกับพี่สาวเด้อค่ะ พี่สาวคนสนิทนี่ค่ะ นับถือกันเป็นเอื้อยเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เพิ่นก็เลยใจดีเนาะค่ะ บอกตัวเลขมาเด้อค่ะ พี่น้อง ก็เลยเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะ ว่าเพื่อมีโชคมีลาภนำเพิ่นเนาะเพิ่นว่าเพิ่นถืกมาห้างวดแล้ว งวดทางงวดนี้วันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกห้านี่จะเป็นงวดที่หกเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ก็ขอให้มันเข้าค่ะเลขสูตรคำนวณของเพิ่นนี่ ตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ปล่อยเด้อค่ะ ไปขยันขย่อนำเพิ่นเพิ่นก็เลยให้ ก็ขอบคุณ พี่สาวหลายๆเด้อค่ะ ที่เพิ่นเมตตาเด้อค่ะ ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ให้บุญกุศล ได้บุญหลายๆ อาศัยบารมีเพิ่นนี่แหละเนาะค่ะว่าเฮาสิมีโชคบ่งวดนี้ก็ขอให้มันเข้าเด้อค่ะงวดที่หกเด้อค่ะ ให้ เอฟ ซี มีโชคเด้อค่ะ พี่น้อง ได้เลขหลักมาเก้ากับเจ็ดว่าซั่น ซื้อเก้าสองเก้าสี่เก้าเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดเก้าว่าซั่น กลับพร้อมเด้อเพิ่นว่าเพื่อความบ่ประมาทเนาะค่ะ ไผมีงบประมาณหลายก็กลับไผงบบ่หลายก็บ่กลับเนาะพี่น้อง แล้วแต่เฮาพิจารณาเอา ไผงบหลายก็กลับ เด้อค่ะเลขของเพิ่น ไผงบหลายก็กลับไผงบบ่หลายก็บ่กลับก็บ่เป็นหยัง เฮาประหยัดงบประมาณเฮาไป แต่ว่าเฮาก็ต้องกลับนำ เลขล่างเพิ่นก็ให้มาห้าสามสามหนึ่งแปดหนึ่งเด้อค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นล่างเพิ่นอั่นเน้นที่หนึ่งเด้อค่ะ เพิ่นให้มาค่ะพี่น้อง เลขของพี่สาว เอื้อย ที่เคารพนะคะเคารพเพิ่นเนาะค่ะ เอื้อยฟ้าพารวยเนาะค่ะเคารพนับถือเพิ่นขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อค่ะ ที่แบ่งปันสูตรให้คำนวณเนาะค่ะ เขามาหางวดแล้วงวดนี้งวดที่หกเด้อขอให้มันเข้าเด้อเอื้อยเด้อขอบคุณหลายๆที่แบ่งปันแนวทาง มาฝากมาตอน เอฟ ซี เด้อค่ะ เขาอีหลีแต่แม่เนาะพี่น้องเนาะ ล่างเพิ่นให้ห้าสามสามหนึ่งแปดหนึ่ง บนให้เก้าสองเก้าสี่เก้าเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดเก้า แต่เฮาก็บ่ประมาทเนาะซื้อบนซื้อล่างไปนำเพื่อความบ่ประมาท ตัวไอ้เลขกลมๆเนาะค่ะพี่น้องไผสิไปฮู้มันสิออกตัวใดเนาะ เพื่อความบ่ประมาทเฮาก็ซื้อบนซื้อล่างกลับพร้อม คลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง ให้โชคให้หมานเด้อค่ะงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกห้าขอบคุณค่ะ